365 วันจากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ 89 ตอนที่ 6 พระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ ประทับเบื้องขวาพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 659 เมื่อพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้แล้ว พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นสู่สวรรค์ให้ประทับณเบื้องขวา พระกายของพระคริสตเจ้าทรงพระสิริรุ่งโรจน์นับตั้งแต่ทรงกลับคืนพระชนมชีพ ดังที่สภาพใหม่เหนือธรรมชาติแสดงให้เห็นว่าจะทรงสภาพเช่นนี้ตลอดไป แต่ระหว่างช่วงเวลา 40 วันที่ทรงดื่มและเสวยพระกรยาหารอย่างเป็นกันเองกับบรรดาศิษย์ สอนพวกเขาเรื่องพระอาณาจักร พระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ยังคงซ่อนอยู่ในรูปร่างของมนุษย์ธรรมดาทั่วไป การสำแดงพระองค์ครั้งสุดท้ายของพระเยซูเจ้าจบสิ้นลงเมื่อสภาพมนุษย์ของพระองค์เข้าไปรับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าอย่างเด็ดขาดโดยมีเมฆเป็นเครื่องหมายในสวรรค์ที่พระองค์ประทับเบื้องขวาของพระเจ้านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นอกจากนั้นพระองค์ยังทรงสำแดงองค์โดยวิธีพิเศษเป็นการยกเว้นแก่เปาโลผู้เป็นเสมือนเด็กที่คลอดก่อนกำหนดด้วย เป็นการแสดงพระองค์ครั้งสุดท้ายและแต่งตั้งเขาให้เป็นอัครสาวก หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 660 เราเห็นลักษณะพระสิริรุ่งโรจน์ที่ยังซ่อนเร้นของพระคริสตเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้วจากพระวาจาที่ตรัสกับมารีชาวมักดาลาว่า เรายังไม่ได้ขึ้นไปเฝ้าพระบิดา แต่จงไปหาพี่น้องของเราและบอกเขาว่า เรากำลังขึ้นไปเฝ้าพระบิดาของเราและพระบิดาของท่านทั้งหลาย ไปเฝ้าพระเจ้าของเราและพระเจ้าของท่านทั้งหลาย ข้อความนี้แสดงให้เห็นความแตกต่างระหว่างพระสิริรุ่งโรจน์ของพระคริสตเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพกับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระคริสตเจ้าผู้ทรงได้รับศักดิ์ศรียกย่องให้ประทับเบื้องขวาของพระบิดา การเสด็จสู่สวรรค์จึงเป็นทั้งเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์และเหตุการณ์โลกุตระที่หมายถึงการข้ามจากสภาพหนึ่งไปอีกสภาพหนึ่งด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 661 ก้าวสุดท้ายของพระคริสตเจ้านี้จึงสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับก้าวแรก คือการเสด็จลงมาจากสวรรค์ ซึ่งสำเร็จเป็นจริงในการรับสภาพมนุษย์ ผู้ที่มาจากพระบิดาเท่านั้นสามารถกลับไปเฝ้าพระบิดาได้อีก คือพระคริสตเจ้า ไม่มีใครเคยขึ้นไปบนสวรรค์ นอกจากผู้ที่ลงมาจากสวรรค์ คือบุตรแห่งมนุษย์เท่านั้น ธรรมชาติมนุษย์ โดยพลังตามธรรมชาติของตนเอง ไม่อาจเข้าถึงบ้านของพระบิดา ไม่อาจเข้าถึงชีวิตและความสุขของพระเจ้าได้ พระคริสตเจ้าเท่านั้นอาจเปิดทางเข้านี้ให้แก่มนุษย์ได้ เมื่อพระองค์ท่านผู้ทรงเป็นศีรษะและบุตรคนแรกเสด็จสู่สวรรค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นส่วนประกอบอื่นๆแห่งพระวรกาย ก็จะติดตามไปรับความรุ่งเรืองที่นั่นดุจเดียวกัน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 662 และเมื่อเราจะถูกยกขึ้นจากแผ่นดิน เราจะดึงดูดทุกคนเข้ามาหาเรา การที่ทรงถูกยกขึ้นบนไม้กางเขน หมายถึงและบอกล่วงหน้าถึงการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ทั้งยังเป็นการเริ่มต้นการเสด็จสู่สวรรค์ด้วย พระเยซูคริสต์เจ้า พระสมณะเพียงพระองค์เดียวของพันธสัญญาใหม่นิรันดร มิได้เสด็จเข้าสู่พระวิหารที่มือมนุษย์สร้าง แต่พระองค์เสด็จเข้าสู่สวรรค์ เพื่อจะทรงปรากฏอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าแทนเรา พระคริสตเจ้าในสวรรค์ทรงปฏิบัติหน้าที่สมณะของพระองค์ตลอดไป พระองค์ทรงพระชนอยู่เป็นนิจเพื่อทูลขอพระกรุณาให้คนทั้งปวง ซึ่งเข้ามาถึงพระเจ้าโดยทางพระองค์ ในฐานะที่ทรงเป็นมหาสมณะผู้นำพระพรต่างๆที่พระเจ้าทรงสัญญาจะประทานมาให้ พระองค์จึงทรงเป็นศูนย์กลางและประธานผู้ประกอบพิธีกรรมถวายเกียรติแด่พระบิดาในสวรรค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 663 พระคริสตเจ้าจึงประทับเบื้องขวาพระบิดา สำนวนเบื้องขวาพระบิดา หมายถึงพระเกียรติและพระสิริรุ่งโรจน์แบบพระเจ้าที่พระบุตรทรงมีในฐานะพระบุตรของพระเจ้า รวมพระธรรมชาติเดียวกับพระบิดาตั้งแต่นิรันดร และเมื่อทรงรับสภาพมนุษย์แล้ว พระวรกายของพระองค์ก็ทรงพระสิริรุ่งโรจน์เช่นเดียวกันด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 664 การประทับเบื้องขวาพระบิดา หมายถึงการเริ่มต้นของพระอาณาจักรของพระเมสสิยา พระมหากษัตริย์ เป็นการทำให้คำประกาศพระวาจาของประกาศกดาเนียลเกี่ยวกับบุตรแห่งมนุษย์สำเร็จเป็นความจริง เขาได้รับมอบอำนาจปกครอง สิริรุ่งโรจน์และอาณาจักร ประชาชนทุกชาติทุกภาษารับใช้เขา อำนาจปกครองของเขาเป็นอำนาจที่คงอยู่ตลอดไปไม่มีวันสิ้นสุด และอาณาจักรของเขาจะไม่มีวันถูกทำลายเลย นับตั้งแต่เวลานี้ บรรดาอัครสาวกก็เป็นพยานยืนยันว่า รัชสมัยของพระองค์จะไม่มีวันสิ้นสุด สรุป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 665 การที่พระคริสตเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ หมายถึงการที่มนุษยภาพของพระเยซูเจ้าเข้าไปในอำนาจเขตปกครองของพระเจ้าในสวรรค์ และจะเสด็จกลับมาจากที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง แต่ในระหว่างนั้น พระองค์ทรงซ่อนองค์จากสายตาของมนุษย์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 666 พระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งทรงเป็นเสมือนศีรษะของพระศาสนจักร เสด็จนำหน้าพวกเราเข้าไปในพระอาณาจักรรุ่งโรจน์ของพระบิดา เพื่อว่าพวกเราซึ่งเป็นเสมือนส่วนต่างๆของพระวรกาย จะได้ดำเนินชีวิตโดยหวังว่าสักวันหนึ่งจะไปอยู่ร่วมกับพระองค์ตลอดนิรันดรหนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 667 พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จเข้าไปในสักการสถานสวรรค์ครั้งเดียวตลอดไปแล้ว ทรงอธิษฐานภาวนาโดยไม่หยุดหย่อนในฐานะคนกลาง เพื่อประทานพระจิตเจ้าแก่เราอยู่ตลอดเวลา365 วันจากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า